สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันใน
เกม
เกมเหรอ เกมอะไรอ่ะ
วาดภาพ
อุ๊ย นี่มันห้องวาดภาพระบายสีแต่ป้าว่ามันเป็นแปลกๆนะดูแต่ละภาพสิพี่หมิง
ศิลปะ ใช่อันนั้นมันเหมือนมีเลือดไหลเลย
เฮ้ยใช่ไหม
อันนี้ก็
แล้วดูสิแต่ละภาพมันเป็นแปลกๆทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคน
เนี่ยอันนี้ก็ตาสีแดงเบคอน
ใช่ แต่เขาเหมือน
แต่เบคอนเอง
คนของจริงเลยอ่ะพี่หมิงแต่ว่าเอ๊ะอุ๊ยหรือว่า ห้องระบายสีนี้มันจะเป็นห้องระบายสีสุดโหด นั่นไง แย่แล้วทุกคนมันเป็นห้องระบายสีสุดโหดดูสิน่ากลัวมากพี่หมิงป้าว่าเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่กันแล้วแหละไปเลย
มีแต่ภาพน่ากลัว
ใช่มีแต่ภาพน่ากลัวดูสิอุ้ยดูสี ตกลงไปไม่ได้นะตกลงไปตุยเย่แน่นอนนั่นไง มันไหม้เลยอ่ะทุกคน
น่าจะเป็นน้ำกรด
ใช่ มันไม่ใช่สีธรรมดาแต่มันเป็นสีน้ำกรดเหยียบได้กระโดดไป นั่นแหละ ในที่สุดเราก็เจอแล้วครับน้องๆอุ้ยดูสิภาพโอ้ยภาพแต่ละภาพ
เอ๊ะ ดูจะ
น่ากลัวจริงๆทุกคน
ไปดูตัวตลก
เฮ้ย มันมีภาพตัวตลกด้วยมันยิงฟันใส่เราอ่ะ
แปลว่าตัวไหน
ส่วนด่านเนี้ยคู่กันแต่ละอันเราต้องเลือกนะครับน้องๆถ้าเลือกผิด ตุยเย่ทันทีเฮ้ย เอ้ยเลือกไม่ผิดแต่กระโดดลงเฉยเลยทุกคน โอ้โหเลือกถูกแล้ว เลือกถูกแล้วเมื่อกี้ทุกคน แต่ว่าพี่หมิงกระโดดลงไปเองมาดูอันนี้
แปลว่าตัวไหน
ปาว่าน่าจะอันกลางนะ ใช่ ใช่ ไม่ใช่ครับทุกคน
คือว่าจะอัน
ใช่ไหม ทุกคนว่าอันนี้มันจะอันไหนครับ อันนี้เรารู้แล้วอันแรกอันนี้จะเป็นอันไหนอันไหน ไม่ใช่นะครับรู้แล้วแหละ กระโดดมาสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นอันที่3ครับน้องๆ ใช่จริงๆด้วยในที่สุดเราก็ผ่านแล้วทุกคน
อันนี้อะไรอ่ะ
มันเป็นแปรงหรือเปล่าพี่หมิงแปรงทาสีไหม
สีเต็ม
เอาออกให้อีกหน่อย
ตาดูนะสีเต็มถังเลย
เราจะกระโดดลงไปทำไมนั่นแหละมันเป็นสีน้ำกรด
ก็ไม่ได้กระโดด
ใช่ตามจริงเขาให้ไปตามแปรงก็ได้นะแต่พี่หมิงไม่ชอบครับมันไม่ท้าทาย ตอนนี้เราก็ผ่าน
อะไรแปลงมันสามารถตกได้
อ๋อโอเคโอเค ไปตอนนี้เรามาอยู่ด่านนี้โอ้เราต้องเก็บสีไปเรื่อยอันนี้มันเป็นหินเป็นสปริงนะ มีสายรุ้งด้วยอ่ะทุกคน
เขาให้ซื้อ
อันนี้ซื้อไม่ซื้อเราไม่ซื้อเราสายฟรี ไปกระดึบไป ตกลงมาแล้วครับน้องๆมันกล่องอะไรอ่ะ
เขาบอกว่าจิงโจ้ เฮ้ย
เปิดดูสิเปิดเป็นกล่องสมบัติโอ้ยนี่ไง เราได้กุญแจมาแล้วทุกคนเราจะไปเปิดอะไรอ่ะ ถือไปทำไมอ่ะ
ยังไม่รู้อีกยังไม่คุ้นเคยกับตรงนี้อีก
หรอ ถือว่าถ้าจะเอาไปเปิดประตูข้างบนพี่หมิง
ใช่
สีนี้เราโดนไม่ได้แน่นอน เรากระโดดข้ามไป โอ้โหเฮ้ยมันได้ใช้จริงๆทุกคนเกือบโยนทิ้งแล้วไหมล่ะ โอ้มีประโยชน์อยู่แฮะ ในที่สุดเราก็มาอุ้ยพี่หมิงตรงนี้เราจะตกไม่ได้นะ ตอนนี้เรากำลังกระโดดเฮ้ย เฮ้ย เขาคือใครอ่ะ
เราอยู่ในช่องปาก
อุ้ย ตอนนี้เราอยู่ในป่าเขาแล้วอ่ะน้องๆ เฮ้ย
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 ไม่มีทางแล้ว
ตอนนี้เราลงไปที่ลำไส้กันแล้วโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เดี๋ยวไปเก็บแปรง
อุ้ยอันนี้กระดูกเราก็เลือก
อุ้ยน่ากลัวเลยต้องไปเก็บแปรงก่อน ไปเลยเข้าไปเลย ดูสิลำไส้เขานี่ต้องเป็นน้ำย่อยของเขาแน่เลยพี่หมิง
น้ำย่อยอะไรเป็นแบบนี้
ก็ย่อยให้เราสลายไปแล้วก็ ตุยเย่ไปเลยไง
เฮ้ยโครงกระดูก
เฮ้ยตอนนี้เราน่าจะลงมาถึงกระดูกสันหลังเขาแล้วครับน้องๆแย่แล้วครับตอนนี้
ไป
เราจะพลาดอีกไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าพลาดนี่คือตกไปตุยเย่ทันที
ต้องเป็น
ตอนนี้เราก็จะทะลุมาสู่ลำท้องแล้วครับทุกคน
กระดูกอันใหญ่
ยังอยู่กระดูกอยู่ครับ โอ้โหกระดูกอันใหญ่มากมีซี่โครงด้วยพี่หมิง อันนี้จะเป็นช่องท้องเขาแน่เลยอ่ะ
หัวใจ
โอ้ยหัวใจเหรอ อุ้ยหัวใจครับน้องๆ เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้เลเซอร์
เป็นเลเซอร์ น่ะ
เฮ้ยเนี่ยทำไมไม่เดินนะครับ เลเซอร์ดูเลเซอร์เขาขยับไปข้างบนแล้วทุกคนเราต้องรีบไปแล้วหยุดโอ้โหกระโดด ทันนะ โอ้โห
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้ต้น อุนจิ
เฮ้ย
น้ำ
เดี๋ยวนี้จะเป็นลำไส้ใหญ่เขาแน่นอนเลยครับน้องๆอีอะท่ออึเขาอ่ะ
เย้
เฮ้ยโดนน้ำอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยเอาอีกแล้วไปช่วยสิ
ชะ ชะ
ใช่อุ้ยในที่สุดเราก็ผ่านแล้วครับทุกคนโอ้ผ่านยากแล้วเนี่ยด่านเนี่ย อุ้ย เรามาสู่
สนิม
เฮ้ยไม้สนิมหรือว่าเหล็กสนิมอุ้ยมันพังมันพังดูดิ เฮ้ย เนี่ยเราก็เก็บแปรงสีได้แล้วครับทุกคนตอนนี้เราจะไปสู่อีกด่านหนึ่งแล้วคือด่านอะไรอ่ะ
โห
เฮ้ยควันพิษ เฮ้ย น่ากลัวแฮะ โอ้ยดูสิดูกลุ่มควันดิพี่หมิง อุ้ยเราจะไปทางไหนอ่ะอุ้ยนี่จังหวะนี้แหละไปแล้วต้องรอให้มันหมดก่อนครับน้องๆกุญแจพี่หมิง
ต้อง ต้อง
เราได้แล้วกุญแจเราไปเปิดตรงนี้ไงทุกคน ในที่สุดเราก็ผ่านได้แล้วแต่ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะพี่หมิง
ไฟฟ้าช็อต
ไฟฟ้าช็อตเหรอ อุ้ย ไปได้นะครับต้องกระโดดให้ลงตรงช่องนะครับจะไปโดนตรงเหล็กนะครับ ไม่งั้นตุยเย่แน่นอน ห้องศิลปะนี้มันเนาะ
มีที่เย็บด้วย
ใช่ ศิลปะจริงๆ เอ้ยดูภาพนี้สิอุ้ยมันน่ากลัวนะเนี่ย
แล้วก็อันนี้ด้วย นี่
เฮ้ยดูสิมีผมยาวอุ้ย อะไรของเขาเนี่ย แล้วพี่หมิงจะทำอะไรอ่ะ ตอนนี้เรามาอีกห้องฝั่งนี้ครับทุกคนดูสิดูภาพนี้ภาพนี้โอเคอยู่อุ้ย
สวยอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ย อยู่ดีๆเราก็ว้ามาอีกด่านหนึ่งเลยทุกคน ดูสิ อุ้ยอะไรอ่ะมันเหมือนถังแก๊สเลยอ่ะ
ระเบิดระเบิด
ระเบิดเหรอ
ออกไว้ออกไว้
อุ้ยเราต้องระเบิดประตูนี้ออกไปครับทุกคนแอบไหมพี่หมิงแอบไหม เอ้ยนั่นไง เราระเบิดประตูไปอีกด่านหนึ่งแล้วครับน้องๆตอนนี้หมิงหมิงถือระเบิดมาอีกหมิงหมิงจะเอาไประเบิดอะไรอ่ะลูก
ต้องวางไหม
ต้องวาร์ปเลยเหรอ วาร์ปอีกแล้ว เฮ้ย ตอนนี้เรามาสู่ด่านอะไรอ่ะ
ด่านสี
ด่านสีลุงตุยเย่ทันทีเลย ดูสิมันวางเวงมากเลยครับทุกคน ตรงนี้มันเหมือนฮอมารับพี่หมิง เฮ้ยอย่าบอกนะว่าพี่หมิงผ่านแล้วเนี่ย
วันนี้ลูกจะ stream 2 เกม
สองเรื่องเลยเหรอ
ไปที่โดน
ตอนนี้เรากำลังจะหนีออกจากห้องศิลปะที่น่ากลัวแล้วนะครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง
ถ้ามี
อามีหมิงทีวีแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่อง
AMM เก
AMM Game ด้วยนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุยบุย
ม ค่ะ